อ่าแม่ไม่มีไม่มีเก้าอี้เหรอ
ไม่เป็นไรพวกแม่ยืนได้
ไม่เดี๋ยวเขาไปเอามา ไม่รู้เก้าอี้หมดวัดหรือยังเก้าอี้หมดวัดแล้วมั้ง
แม่นภาห้าร้อย แม่นภาห้าร้อยอาม่าจูห้าร้อย
อ่าบอกไม้บอกมือได้นะคะแม่น้องนาน ลูกชายมาแล้วค่ะ ลูกชายอยู่นู่น ลูกชายแอบดูอยู่ในรถ
ใช่แอบดูอยู่ด้วย
ลูกชายแอบดูอยู่ในรถ
แม่ทรหดหน้าดู
ฮะ
ผมว่าแม่ทรหดหน้าดู
ฝนตกฟ้าร้องแม่ก็ไปหมด
อาม่าจูห้าร้อย
ตอนนี้นกกำลังเขียนรายชื่อแม่ที่ช่วยสมทบมามาลัยมานะคะ ยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวจะอ่านรายชื่อให้ฟังถ้ามีเวลานะ ส่วนลูกชายก็มาแล้วค่ะ ลูกชายอยู่ในรถค่ะ นี่ลูกชายมาแอบดูค่ะ อ่าขอบคุณอาจารย์แม่ด้วยตัวแทนหมู่บ้านลาดพร้าวของเรา
แจกน้ำค่ะวันนี้แจกน้ำ
เสียวันนี้แจกน้ำวันนี้แจกน้ำ
ตอนมาแจกไก่ย่างท่าช้างแล้วค่ะอาจารย์แม่นะ
ไก่ย่างท่าช้างด้วย
ใช่อร่อยด้วย
คืออะไรไก่ย่างท่าช้าง
ไก่ย่างท่าช้างก็เหมือนไก่ย่าง
แล้วไหนอะดาไม่ทำไมไม่ได้กินน่ะ
ก็ไม่นั่งรถมาด้วยกันนี่ช่วยไม่ได้ แจกรถเราสิไก่สี่ตัวนุ่น
ไก่สี่ตัวเลยเหรอมาพูดเยาะเย้ยเราด้วยนะ
ไม่อยากมาก็เราเอง
อยากมาอยู่แต่ไม่ได้ค้างเลย
ไก่เราสี่ตัวหนุน
เอ๋เยอะเยอะอีก
แม่ดาสวัสดี
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ที่นี่เหรอ
อยู่อำเภอจอมพระค่ะ ที่นี่ค่ะ
ฮะ
อยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่ที่นี่เนาะ
จอมพระ
อะไรล่ะลูกเจอกันหน้าทุกวันไม่เบื่อไง เจอกันทุกวันไม่เบื่อ เจอน้องนายไม่เบื่อหรอก อ่ะมาดูแม่แม่สวัสดีค่ะวันนี้ก็นุชแม่นุชก็ได้ทำอาหารเยอะแยะมากมาย
แม่แม่แม่ไม่ไป
แม่แม่
นั่นน่ะ
มันมากระชั้นชิดด้วยเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ดา อุตส่าห์พามา
มาทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมโอ้น่ารักมากแล้วมาไม่หมดอีกเหรอ
ยกมาไม่หมด มาไม่หมด
ไม่บอกเอารถตู้ไปรับอีกรอบ เออมากี่คนคะเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยแม่ด้วยใช่ไหม
จ้า
แม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ โอ้ยน่ารักมากอุตส่าห์ทำอาหารเลย
ที่รถน้องไปซื้อของ
อ๋อ
จ้ะ
ขอบคุณแม่นุชด้วยนะคะอันนี้เจ้าของพื้นที่ค่ะ
จ้าแม่ดา จ้า
ขอบคุณค่ะ อ่าสวัสดีค่ะแม่กะไว สวัสดีค่ะ แม่กะไวค่ะ เจ้าของเอ่อภาพทุกอย่างอะไรนะขายอะไรบ้าง
ขายขายขายที่นอนค่ะที่นอนนี้ที่นอนที่นอน
ขาย หมอน ขายผ้านวมผ้าห่ม
ขายผ้านวมผ้าห่มหมอนข้าง
เออ
หมอนหนุนมีหมด
หมด
เอ่อก็ติดต่อแม่กะไวได้ที่ไหนคะ
มีเบอร์โทร
ร้านไหนมีเบอร์เอาเบอร์โทรไป
ศูนย์แปดสี่เก้าห้าเก้าหนึ่งสี่เจ็ดสองค่ะ
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าเก้า
เก้าห้า
เก้า
เก้า
หนึ่งสี่เจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเอาใครแม่อยู่ที่ไหนคะร้าน
ร้านแม่กไวโคราชค่ะ
แม่กะไว โคราช
แม่กระไวโคราชนะคะติดต่อแม่กระไวไปได้ก็คุ้นๆหน้ากันอยู่ แม่อุ่นค่ะอันนี้แม่อุ่นคู่หูค่ะอันนี้เป็นคู่หูเห็นคนนี้ก็ต้องเห็นคนนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ฮะ ไม่รู้ เดี๋ยวพี่ไปบอกเขาไหม พี่ไปบอกเขาหาว่าพี่เผือกก็ป่ะ อ่ะถือให้พี่หน่อยน้อง <laughs> ไอ้ทางบ้านเขาได้ยินหมดนะ
ไปดีๆไปดีๆไปดีๆ ไปดีๆไปดีๆใครจะไปใครไป มาเยี่ยว มาเยี่ยวมาเยี่ยวมาเยี่ยวด้วยมาเลียวปักธงชัยเขามาปักธงชัย
อ๋อไทยพันเผ่า ใช่แต่ดาวมันไม่ได้ดังมันไม่ได้คนดังนะไม่ค่อยมีใครดู ดูแต่ในกลุ่ม ไม่ได้ไปออก เดี๋ยวแกมาแล้ว ให้เจ้าภาพเขาไปทานข้าวอยู่ เขายังไม่มา เดี๋ยวแกมาแล้วเดี๋ยวพี่ไปบอกไปบอกให้ลูกลงมา ฝนไม่ตกแล้วนะนั่งได้สวัสดีค่ะ
อากาศดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่ที่นี่กันหมดเลยเปล่าคะเนี่ย
อุดร
อุดรเหรอโอ้โห
บุรีรัมย์มาด้วยกัน
อันนี้ตัวแทนหมู่บ้าน <laughs> มานี่ อุดรเหรออุดรรู้จักน้องทอนไหม อุบลใครอุบลคะ
อุดรอุดร
อุดรอันนี้อุดร
อันนี้ขอนแก่น
โอ้ทำไมมารู้จักกันล่ะคะ
ไปด้วยกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเริ่ม
เหรอ
ค่ะ
อุ้ยน่ารักนะ
เป็นแม่นั่นเหมือนกัน
แม่อนันต์เหมือนกันไม่ใช่แม่อนันต์ก็ไม่มานั่งนี่นะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ แม่มีเสื้อน้องนันด้วย
อันนี้อยู่เมืองพล
ไปเหรอไปมาเหรอ เหรอ
ก็อยู่เมืองพล แม่ดาสวัสดีค่ะแม่ดา
แม่อยู่ไหน
อยู่เมืองพลค่ะ
ฮะ อ้าวแม่สวัสดีค่ะ
อันนี้อยู่เมืองพล
แม่
เหลือ
แม่เหลือโอ้โห จำไม่ได้สวยขึ้นตั้งเยอะนี่ไม่ทักดาก็จำจำใครไม่ได้ <laughs> ขอโทษทีแม่แล้วแม่พักหรือเปล่าคะไม่เหลือพักที่นี่ป่ะ
อยู่สิคะอยู่บุรีรัมย์
อ๋ออยู่บุรีรัมย์ใช่ปะ
มาด้วยกัน
มาด้วยกันอ๋อนี่มาด้วยกัน
มาด้วยกันมาด้วยกัน
โอ้คนอีสานก็ยังเหนียวแน่นนะแม่ถ้ามีงานเมื่อไหร่บอกนะแม่อีสานน่ะจัดงานให้ลูกบ้างสิ
อยากมี อยากมีแต่ก็ไม่มี
อ่ะ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีรวบรวมคนเอาไว้ จะได้ไปเที่ยวอีสานบ้าง สวัสดีค่ะแม่อยู่นี่หรือเปล่าคะ คนที่นี่เหรอเคยเห็นน้องยังคะ
ไม่ค่ะ
เหรอครั้งแรกเลยใช่ไหม เดี๋ยวต้องมีครั้งต่อไป <laughs> เดี๋ยวเห็นแล้วจะติดใจ น่ารักลูกเป็นคนน่ารัก
นี่ก็อยู่บุรีรัมย์นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นลม <laughs> ใครเอายาดมมาบ้างเนี่ยฮะ
ดีแล้ว
วันนี้ดีแล้วนะไม่เป็นแล้วนะ
ถ้าเป็นลมไม่เอากลับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ดาเป็นลมไม่ต้องมีใครช่วยน้องนันมาช่วยคนเดียวนะ เออห้ามนะ
ห้ามห้ามครับ
เดี๋ยวแม่ดาเป็นลมนะห้ามใครช่วยนะให้น้องนันมาคนเดียววันนี้ฮะ อุ้มด้วย ใส่รถเข็นแล้วค่ะลูกบอกผมอุ้มแม่ไม่ไหว แม่จะเป็นลมแล้วห้ามใครช่วยนะ ให้น้องนันคนเดียวแม่เอาน้องนันคนเดียวสวัสดีค่ะ เออไม่เอาไม่เอาเอาน้องนันคนเดียว
เอาน้องนันคนเดียว
เอามาแล้วลูกชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาลูกชายก่อน อันนี้จะร้อง เอาจะแสดงก็เหรอ เอาจะร้องก็เหรอ อันนี้ร้องแล้วเหรอ ฮะยังใช่ไหม เดี๋ยวไปรู้จักเจ้าภาพก่อนหนูหนูหนูร้องไปก่อนยังไม่มาไปกินข้าวแต่ญาติเขามาสิบกว่าคน
สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยกัน
ญาติมาจากอเมริกาสิบกว่าคนมาเนี่ยมางานเนี้ย
แม่เจ้าภาพเหรอ
ใช่แต่แม่เจ้าภาพไปกินข้าวแต่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยญาติญาติเขา
ไม่ยินเลย
หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
two two one two
ยังไม่ครบเดี๋ยวหนูค่อยไปรู้จักเดี๋ยวลงเวทีมาก่อนนะ ฮะ
คุณแม่
อ้าวทางนู้นไม้หาย
ชื่อแม่เพ็ญนภา
เอาขึ้นมาขึ้นมา
อ่าลูกร้องแล้ว เดี๋ยวแม่ดาปิดไลฟ์นะคะ